พบรีวิว Pura แปดสิบ Pro นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามือถือเนี่ยมันจะตันแล้วเนาะ แต่พอเวลาเรารู้สึกว่า HUAWEI เปิดตัวแต่ละอย่างมาครับ มันไม่ตันเลยครับ ตัวเซ็นเซอร์ tele macro ของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่เท่ากับเซ็นเซอร์หลักของ iPhone สิบหก Pro Max ผมเรียกว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ถ่ายวิดีโอแบบยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิว Pura แปดสิบ Pro นะครับ รุ่นนี้พัฒนามาจากรุ่นที่แล้วเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาการใช้งานของผมจริงๆก่อน แต่ถ้าเกิดว่าพรีวิวโดยละเอียดนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่ามันเทพยังไง มันเทพกว่าตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวช่องจงรักผมรับจบให้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามือถือเนี่ยมันจะตันแล้วเนาะแต่พอเวลาเรารู้สึกว่า HUAWEI เปิดตัวแต่ละอย่างมาครับมันไม่ตันเลยครับ แล้วมันก้าวกระโดดอย่างมากครับ ทีนี้เราจะเข้าสู่ถึงเรื่องกล้องเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเล่าสเปคก่อนนะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ มี auto focus ถ่ายวิดีโอก็โคตรโหดครับ โฟร์ เค หกสิบ แต่จะไม่รองรับ เอช ดี อาร์ Vivid นะครับ จะรองรับเป็นกล้องหลังนะครับ กล้องตัวหลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เซ็นเซอร์แบบ อาร์ วาย วาย บี ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ปรับรูรับแสงได้ นี่คือเอกสิทธิ์ของ HUAWEI เลยนะครับ เอฟ หนึ่งจุดหก ถึง เอฟ สี่จุดศูนย์ โอ ไอ เอส ถ้าถ่าย auto เนี่ยปรับรูรับแสงอัตโนมัติ ใครที่เล่น Mate เอ็กซ์ หก หรือ Pura มาเทพยังไงตัวนี้ได้ฟีเจอร์ ไม่ว่าจะถ่ายเร็วที่โด่งดังมาตั้งแต่ Pura พี เจ็ดสิบ ที่สะบัดมือแล้วถ่ายปักปักปักแล้วมันเก็บมือได้เก็บอะไรความไวๆได้นะครับ วิดีโอเนี่ยถ่ายมาสว่าง detail เก็บได้ดีกำจัด noise ได้ดีนะครับ แล้วก็ Telephoto เนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เซนเซอร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสองแปด นิ้ว รูรับแสง เอฟ สองจุดหนึ่ง นะครับ เป็น Telephoto Macro ห้าเซนติเมตรนะครับ ช่วงซูม สี่ เอ็กซ์ ถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะ ซึ่งตัวเซนเซอร์ tele macro ของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่เท่ากับเซนเซอร์หลักของ iPhone สิบหก Pro Max ซึ่งใหญ่มากนะครับ ซึ่งมันโหดจริงโหดจังนะครับ ถ่าย portrait เนี่ยได้แบบทุกระยะเลยนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้นะครับ Ultra Wide สี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง เดี๋ยวไปดูผล มันโหดจริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมไปเลย แฟลชครับ ผมลองไปถ่ายรูปแฟลชมาทำได้ดีกว่าเดิมอีกอ่ะ ผมให้คุณผู้ชมดูเซตนี้ก่อนง่ายๆเลยนะ มันเหมือนคุณเอาไฟไปจัดดีๆอ่ะ แล้วคุณเอากล้องดีๆถ่ายครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะ cut off ของไฮไลท์มันอยู่สูงมากครับ คือมันเก็บ dynamic กว้างมาจริงๆอ่ะ คือมันสามารถเก็บตั้งแต่แสงมืดไปจนแสงสว่าง ระดับมันกว้างมากครับ มันทำให้เราเห็นรายละเอียด detail และ layer เล็กๆ มันจะทำให้มีมิติในแต่ละช่วงแสงเลย คุณดูเลยครับ คุณดูไฮไลท์ในผิวอ่ะ นี่คือการถ่ายแบบไปกดถ่ายอ่ะ โอ้โห สีก็ดีนะครับ ไฮไลท์ดี contrast ไม่หาย เซตเนี้ยทำให้น้องเอามายื่นให้ผม ผมบอกผมซื้อ แค่นี้เลยจริงๆ แล้วคุณดูมันตัดเส้นผม โอ้โห สีโดยรวมๆเนี่ยตรงทุกเลนส์เลยนะครับ แล้วก็มิติภาพครับ ดีขึ้นทุกเลนส์ ผมจะเริ่มจาก Portrait ก่อนแล้วกัน Portrait เนี่ยคุณจะใช้ได้หมดเลย ก็คือตั้งแต่ Portrait หนึ่ง เอ็กซ์ จนไปถึง หก เอ็กซ์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มิล ทุกเลนส์นะครับที่ผมสลับคุณเห็นไหมตั้งแต่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับภาพบุคคลไปเรื่อยๆเห็นไหมคุณดูสีฮะ เห็นไหมว่ามันมีความต่อเนื่อง highlight contrast เนี่ยแทบจะไม่กระดิกเลย คุณลากก็ถ่ายตรงไหนก็ได้ สีมันจะเหมือนกัน และมิติมันจะได้เหมือนกัน แล้วถ่ายเก็บ shutter lag ได้เร็วด้วย แต่ว่าการประมวลผลภาพเนี่ยมันก็จะใช้เวลานิดหนึ่งเวลาเราถ่ายมาอย่างที่บอก HUAWEI จะประมวลผลปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เสร็จใช่ไหมอันนี้ก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ X-Men เนี่ยคุณก็สามารถปรับโทนได้นะครับ ต้นฉบับสดใสสว่างไสวนะครับ อยู่ที่จะไปถ่ายอะไร แต่ของผมเนี่ยต้นฉบับอย่างเดียวครับ สีสวยนะครับ ทีนี้มาดูผลงานของรูปที่เป็นรูป portrait ครับ ตัดขอบครับ ระดับเทพ นี่คือตัดขอบ นี่ดูแสง rim light นิดๆ แสงมากเนี่ยเราสามารถปั้นแต่งได้ มันวัดกันที่ตรงนี้ฮะ แสงน้อยติดชมพูฟ้าม่วง นี่แหละครับ คือตัวเต็งนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีตัวไหนสู้พี่แกได้เลย คือถ่ายไม่ว่าจะเป็นแสงมายังไงก็ตามนะครับ มันเปิดหน้าสว่าง detail เก็บมาดีนี่ผมถ่ายเนี่ย นี่เลนส์ tele นะครับ ในที่แสงน้อยแล้วมีแสงสีชมพูสีม่วงสีอะไรพวกนี้ดู detail ในที่แสงน้อยครับ ปกติมือถือเนี่ยเขาจะใส่โหมดกลางคืนที่เป็น auto เนาะเวลาเราถ่ายโหมด portrait หรือ tele ที่เป็นซูมเข้าไป ตัวนี้ไม่ต้องเลย กดปักติดปึ๊กเป็นแบบนี้เลยปุ๊กนะฮะดู โอ้โห พี่จะโหดไปไหนเนี่ย อันนี้ผมไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็ไปถ่ายมา ไม่ได้ปั้นไม่ได้อะไรคือคือถ่ายถ่ายกดๆอ่ะ สวย เอาเป็นว่าภาพแสงชมพูอะไรพวกนี้ดีสุดกินรอบโต๊ะ แล้วก็เปิดแฟลชครับ สวยเหมือนกันนะครับ เปิดแฟลชเนี่ยเก็บไฮไลท์มาไม่หลุดเลย ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นผิว skin tone คน ถ้ากล้องที่ที่แฟลชแรงแล้วเก็บไฮไลท์ไม่ได้ cut off ต่ำเกินไป แล้วก็จุดที่มันหลุดขาวก็คือมันจะเก็บจุดขาวๆบนหน้าไม่ได้ มันจะหลุดไฮไลท์ ตรงนี้เก็บได้ไหมแล้วก็สีตรงตรงมาก ถ่ายกับข้าวถ่ายอะไรตรงเลยนะครับเนี่ยผมเปิดแฟลชถ่าย การคำนวณ auto white balance ครับโหดจริง แต่ว่ามือถือนะมันก็จะมีนิดหน่อยแหละ ทีนี้การใช้เลนส์ tele นะครับก็คือนี่ตั้งแต่คูณ สี่ ไปนะครับ คมชัดขึ้นแล้วก็สีตรงมากๆนะครับ รูปนี้เนี่ยตรงเป๊ะนะครับ แล้วก็ดูช่วงสีเขียวด้านหลังนะครับ สีมันทำออกมาได้ดี contrast มันมันพอดีเลย คืออย่างที่บอกไปอ่ะพอ Dynamic Range มันกว้างใช่ไหมครับ ตัว Contrast Dynamic เนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยมันแยก layer ได้ชัดเจน ยกเว้นนะครับ ถ้าเราไปถ่ายวัดอย่างเงี้ยมันจะมีบางสถานการณ์เนี่ยมันจะวัดเหลืองนะครับ คือมันเป็น อาร์ วาย วาย บี อ่ะผมให้ดูรูปนี้ถ่ายเข้าไปลึกๆเห็นไหมนี่คือเลนส์ช่วง ยี่สิบสี่ ก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ เห็นไหมว่าช่วง Dynamic มันสูงมาก มันเห็นแบบอย่างที่ผมบอกมันจะเห็นเป็น detail เล็กๆ แล้วก็ layer ของความกว้างของตั้งแต่ดำไปขาวอะประมาณนี้ ทีนี้ข้อพิจารณาก็คือในแกลเลอรี่ของ HUAWEI ครับเมนูไม่เยอะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมจะแก้ white balance อ่ะมันไม่มีเนี่ยมันมีแต่สีตัวเนี้ยเห็นปะอันนี้เป็น tint นะครับแต่มันไม่มีการแก้ white balance เนี่ยมันแก้ได้น้อยมากครับการถ่าย macro ครับโคตรโหด คุณผู้ชมเข้านี้ก็ได้ super macro นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เห็นไอ้หนังตรงนี้เลยนะเขา macro ได้ ห้า เซนคือแบบโหดมาก มิติอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือผิวหนังของผมนะ คุณผู้ชมดูดิ มันจะชัดไปไหนอ่ะสิบเต็มสิบไม่หักเลยครับ กลางคืนเนี่ยทำออกมาได้ดีครับ noise น้อยนะครับ สีค่อนข้างตรง พวกแสงสีแดง สีม่วง สีน้ำเงิน ที่มันเป็นแสงจัดๆอ่ะ เก็บมาได้หมดแทบไม่มีเพี้ยนเลยนะครับ ม่วงก็คือม่วง น้ำเงินคือน้ำเงิน แดงคือแดงเลยนะครับ รายละเอียดไม่ขาดหายนะครับ กล้องหน้าเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบฟุ้งฟิ้งอาจจะไม่ชอบเขานะครับ เพราะเขาอ่ะ detail แล้วก็สีตรง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนชอบที่แบบว่าคุณเคยถ่ายกล้องพวกโซนี่แล้วเอาไปเอาไฟล์ไปขุดอะไรพวกเนี้ยคุณจะชอบกล้องหน้ามัน ผมชอบมากกล้องหน้า แล้วก็ทุกเลนส์ครับกว้างหมด มันเก็บเรียบตั้งแต่แบบกล้องหน้าก็กว้าง ถ่ายก็ดี กล้องหลังก็กว้าง portrait ก็ได้ทุกระยะตั้งแต่ หนึ่งถึง หก เท่า เท่านั้นยังไม่พอ ก็ไปถ่ายซูมได้ ร้อยเอ็กซ์ ultra wide ก็กว้างมากๆ เก็บก็โหด แต่อาจจะมีการ diff กับเลนส์หลังนิดหน่อยนะครับ สภาพแสงอะไรพวกนี้ ทีนี้มาดูเรื่องวิดีโอ วิดีโอก็ดีสุดๆเหมือนกันนะครับ กล้องหน้าก็ดีสุดๆ ลื่นไหล เสียงเก็บมาดีนะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย ถ้าเราไปถ่ายที่มืดๆเนี่ย มันจะมีอาการสีซีดบ้างเล็กน้อยนะครับ แค่ไปเพิ่ม saturate ขึ้นนิดเดียวจบ แล้วก็มีมิติ คือใช้ทำคอนเทนต์ได้เลย มี auto focus ลื่นไหลครับ เก็บแสงไม่วูบวาบ โทนดีเหมือนรูปภาพเลย กล้องหลังนะครับ สี่ เค หกสิบ สีตรงเก็บสีโหดนะครับ ผมเรียกว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ถ่ายวิดีโอแบบยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ แต่ข้อเสียครับ มันจะไม่มี Log อะไรพวกนี้ให้เราแบบไปดึง แต่ว่าจริงๆ แล้วเราถ่าย เอช ดี อาร์ Vivid ของมันเนี่ย มันก็เก็บ range มาได้สูงมากๆแล้ว ซึ่งวิดีโอสีมันก็สวยดีนะครับ เอาไปเก็บแต่งต่อได้นะครับ ไฟล์มันค่อนข้างดี ไอ้แสงยากๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ไหนก็ตามนะครับ ถ้าเป็นกล้องหลังเนาะ วิดีโอมันดี detail มันโหดมากนะครับ โอ้ คือมันโหดจริง ไปดูที่ช่องจงรัก ซูมได้ ยี่สิบ เอ็กซ์ เสียงเก็บมาดี พวกแสงมีไฟสปอตไลท์ส่องมาแล้วมันเวลาเราใช้มือถืออื่นถ่ายแล้วมันหลุดอ่ะ ตัวนี้มันเก็บอยู่ครับ แล้วก็ทุกเลนส์เวลาเราไปถ่ายวิดีโอครับ มันจะสว่างขึ้นมาเลย แล้วมันเก็บ noise ดีครับ แสงไม่วูบวาบเลย เราเปลี่ยนไปตรงแสงเหลืองนี่ไม่วูบวาบเลยครับ โอ้โหวิดีโอมันโหดจริงนะครับคุณผู้ชม โหมดกันสั่นก็ใช้ได้นะครับ แต่จะรองรับแค่ สองจุดเจ็ด เค ข้อเสียเนี่ยก็มีนะครับ โหมด Dual Video เนี่ยเสียดายมากเลย มันถ่ายได้แค่ Full เอช ดี แต่ก็เข้าใจแหละนะ มันอาจจะร้อนจะอะไรไป เอาเป็นว่าวิดีโอครับ ถ้าใครไม่ติดการถ่าย Log คุณเอาตัวนี้ไปทำต่อได้อีก ไปจะปรับสีปรับอะไรได้ในโปรแกรมทำได้นะครับ เพราะไฟล์วิดีโอมันค่อนข้างดี เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้ความบางจะอยู่ที่ แปดจุดสาม มิล น้ำหนัก สองร้อยสิบเก้า กรัมนะครับ ถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยจะเป็น สองร้อยสามสิบสามจุดห้า เลยนะครับ อันนี้คุณต้อง weight เอานะ เพราะว่าการจับใช้งานประจำวันเนี่ยมันมีส่วนสำคัญอย่างมากในการจับใช้ชักออกถ่ายรูปเนี่ย ถ้ามันสะดวกมันก็ได้รูปง่าย กระชับมืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี นะครับ หนึ่งพัน ล้านสี สิบ บิตเลยนะครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ พี พี ไอ refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ พี ดับเบิลยู เอ็ม dimming อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดตัวนี้ สามพัน nit ครับ จอสว่างมาก แล้วก็เป็นกระจก Kunlun Glass Generation ที่ สอง นะครับ ซึ่งมันจะกันรอยขีดข่วนได้มากถึง ยี่สิบ เท่าเมื่อเทียบกับกระจกทั่วไป ตัวนี้มาพร้อม อี เอ็ม ยู ไอ สิบ ห้าจุดศูนย์ นะครับ Global ซึ่งข้อพิจารณาหรือข้อที่จะต้องคิดเลยก็คือการพวกอัปเดตพวกนี้ RAM สิบสอง Storage ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ไม่รองรับ micro เอส ดี card ตัวนี้แบต ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ชาร์จเร็วแบบมีสายเนี่ยหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ไร้สาย แปดสิบ วัตต์ จะเท่ากับตัว Ultra เลยนะครับ คือสเปคจะไม่ค่อยต่างกัน ยกเว้นพวกกระจกจอกับ Telephoto นะครับ ที่จะแตกต่างกันเนาะ รองรับ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสอง นะ ยู เอส บี C สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง นะครับ ไอ พี หกสิบแปด หกสิบเก้า แล้วก็ระบบเสียง Stereo Huawei Histen ตัวนี้ก็โหดอีกแล้ว ซึ่งลำโพงดีกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้สแกนนิ้วจะเป็นด้านข้างแบบนี้นะครับ เสียดายมันไม่ได้สแกนนิ้วบนหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมี เอ ไอ เข้ามาด้วยนะครับ เอ ไอ อัจฉริยะก็มี เอ ไอ based expression นะครับ ก็คือเป็น เอ ไอ ที่เลือกหน้าได้ดีที่สุดจากฐานข้อมูลในเครื่องนั่นแหละ คือถ้าถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยหลับตาหรือหน้าไม่สวย เราสามารถใช้ เอ ไอ ตัวนี้เปลี่ยนหน้าเราเองได้ แต่เราจะต้องมีรูปในเครื่องนะครับ มันก็จะเลือกรูปที่เหมาะที่สุดจากภาพถ่ายหลายๆรูปเนี่ยมานะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Messaging นะครับ ก็คือซ่อนการแจ้งเตือนไว้เมื่อโทรศัพท์ของคุณเนี่ยตรวจพบว่ามีคนกำลังดูหน้าจอนะครับ แล้วก็ เอ ไอ Smart Gesture นะ ตัวนี้เนี่ยก็ควบคุมสมาร์ทโฟนแบบไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ ซึ่งอันนี้ก็มีหลายๆอันทำมาแล้วก็คือโบกในอากาศนั่นแหละ ส่วนการใช้งานแอปทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แอปได้ปกตินะครับ เพราะว่าผมรีวิว HUAWEI แล้วผมก็ทำอัปเดตมาทุกปีเนาะ ผมก็ใช้ปกตินะครับ Google Map มันก็ sync กับ Gmail อะไรพวกนี้ได้นะครับ ยกเว้น ChatGPT เนี่ยต้องหาวิธีทำหรือว่าคุณจะใช้ผ่านพวก Google Chrome อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำมันเป็น shortcut เข้า ChatGPT อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่นอกนั้นนะครับแอปธนาคารแอปอะไรพวกนี้ใช้ได้สบายเลย คือดีกว่าเดิมเยอะนะครับ หรือว่าเวลาเราจะเข้า sync ผ่าน Gmail อย่างเช่นเราเข้าพวก TikTok อะไรพวกนี้นะครับ เราก็กด sync ได้เลย มันก็จะมีเด้งขึ้นมาเป็น Gmail ของเรา sync เข้าไปได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งพวก Docs อะไรพวกนี้นะครับ เอกสารพวกนี้นะครับ ใช้ได้ปกติเลยเนี่ย ผมก็ใช้กันอยู่ YouTube กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะอ้างอิงการ refresh rate ตามเครื่องด้วยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องเข้าซ้ำเข้าซ้อนใช่ไหมมันทำให้แบบ lag แล้วกินพลังงาน ตัวนี้ไม่ไม่แล้วนะครับ เนี่ยมันเข้าไปได้เลย เขาพัฒนามาเรื่อยๆนะทุกปีเขาพยายามทำให้คนที่ใช้ของเขาอยู่เนี่ยใช้ได้นะครับเนี่ยใช้ได้ปกตินะ แต่ว่าเกมเนี่ยมันก็จะไม่ได้ compatible กับชิปเซตตัวนี้สักเท่าไหร่ นี่ก็คือข้อพิจารณาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าคนไม่ได้แบบซีเรียสเล่นเกมเนี่ย ผมว่าคุณจัดไปคุณจะประทับใจแน่นอนครับ พวก Netflix ก็ไปโหลดผ่าน Gbox ได้ แต่ว่าแอปทั่วไปเนี่ย พวกนี้มันโหลดจาก App Gallery ได้หมดแล้ว ทีนี้มาเรื่องการเล่นเกมครับ การเล่นเกมเนี่ยผม test ประมาณ สอง เกมนะครับ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้รองรับ support นะตอนนี้นะ อย่างเช่น อาร์ โอ วี เนี่ยเล่นได้แค่ สี่สิบห้า frame rate เท่านั้นนะครับ แต่มันประหยัดแบตมากเลยนะ ครึ่งชั่วโมงมันหมดหมดไป หกเปอร์เซ็นต์เอง คือแต่มันปรับได้ไม่เยอะไง มัน สี่สิบห้า frame rate แต่เล่นได้ลื่นครับ ไม่มีกระตุกเลย เล่น สี่สิบห้า เนี่ย touch ลื่นไหลดีเลยนะครับ ลำโพงเสียงดัง ความร้อนนี่แทบไม่ร้อนเลยก็ก่อแค่แบบ สามสิบ การบวกโหดๆสาด skill ใส่กันยับยับเนี่ยเอาอยู่นะครับ ถ้า optimize ให้เล่น หกสิบ ได้มันก็จะดีกว่านี้อ่ะแต่มันก็smooth ดี สี่สิบห้า ก็โอเค Honkai Star Rail เนี่ยกราฟิกปรับได้สูงสุดภาพสวยนะครับ มิติเนี่ยจะแตกต่างจากเครื่องอื่นเลยเนาะ โดยเฉพาะเสียงลำโพงเนี่ยขับออกมามีมิติที่ที่ครบนะครับ แต่เครื่องเนี่ยจะร้อนไวค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะตัวข้างหน้าจอเนี่ยนะครับ มันก็จะร้อนเพราะว่ามันไม่ได้ compatible กับเกมตัวพวกนี้ ความลื่นไหลต่อเกมเนี่ยมีอาการกระตุกนะครับ ซึ่งก็จะไม่เหมาะเลย frame rate มันก็จะ drop ลงเหลือประมาณ ห้าสิบ สิบห้า สิบห้า นะครับ แล้วค่อยกลับมา หกสิบเกาะๆอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะไม่ได้แบบ support กับพวกเกมเท่าที่ควร ถ้าคุณเล่นได้มันก็จะเล่นได้แบบ สี่สิบห้า frame rate สามสิบ เฟรมอะไรประมาณเนี้ยนี่คือข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าซื้อไว้ถ่ายภาพเจ๋งมากแล้ว ส่วนเรื่องสัญญาณนะครับ นี่ก็คือข้อพิจารณา คือถ้าเกิดว่าเราใช้ สี่จี เนี่ยในการใช้งานทั่วไปครับ มันไม่มีปัญหาครับโอ้ยมันจับสัญญาณดีนะครับ แล้วก็ สี่จี เนี่ยมันแรง แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ อย่างผมเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันมา บางครั้งบางทีเนี่ยเราไปในสถานที่ที่แบบฝนตกหรืออากาศไม่อำนวยมันจับ สี่จี ใช่ไหม มันก็จะโหลดได้แบบ สิบ เมกอะไรเงี้ย ผมก็ test speed ตลอดนะ แล้วก็ดาวธงดาวเทียมครับ จับได้เยอะมาก จับได้ดี โอเคเลยทีเดียว รุ่นนี้มันน่าเล่นครับ เพราะว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะมีโปรนะครับ แถมพวก Watch Fit พวกนี้นะครับ แล้วก็ Huawei Care พวกนี้ประกันเขาโหด ผมมองว่ามันน่าเล่นมากครับ พอมาปีนี้แอปมันเล่นง่ายขึ้นนะครับ มันไม่ต้องไปลงอะไรยุ่งยาก มันมัน integrate มาให้ แล้วเราก็ไปกดโหลด sync ได้เลยนะครับ ที่สำคัญกล้องมันโคตรโหด เอางี้ เราคิดว่าซื้อมาถ่ายรูปอย่างเดียวก็โคตรคุ้มอะเลนส์ก็กว้างทุกเลนส์ข้อติข้อพิจารณาข้อเสียก็อย่างที่บอกไป มันโหดจริง ไปดูช่องจงรักเดี๋ยวผมรับจบให้เองครับสำหรับวันนี้ผมและ Pura แปดสิบ Pro ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
'Cause I don't wanna miss out. Take me on a big adventure. Baby, if we stay together, we could stay young forever. Where would you go if you could time, time travel?
Now you're gone. Losing my mind, losing my mind, losing my mind. Now you're gone. Why did you cut me up, bring me out, and leave me high and dry?